สวัสดีค่ะมากินข้าวกับเอมี่นะคะ กินปลา อร่อย อร่อยมากเลยนะคะ ค่ะโชว์กินให้ดูเลยค่ะแซ่บๆแซ่บมาก ยังอยากเห็นหน้าขึ้นไหมคะ อืม เห็นนะคะ เก่งมากมากเลยจ้ะ โอเค พี่สวยนะ กลมกล่อมมากเลยค่ะ มากอิ่มอิ่มค่ะ ลูกกินอยู่นะ นี่ฟันเราเรา เราขาดลงอ่ะ นี่ชิงช้าเราเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่เห็นค่ะมืด ให้สำรวจดูบ้านกันนะคะ นี่รถรถนั่นนะป้าโอ้ย ของอเดอร์สวยไหม รถแต่งใหม่เมื่อกี้ทาสีมาเนี่ย ก็เลยไม่ออกเลยนะ นี่รูปในเสือ เสียใจนะคะ วันนี้นะคะ เราถ่ายรูปเยอะ น้องๆบอกว่าพี่ถ่ายรูปตลอดไหมคะพี่ก็ถ่ายค่ะพี่ถ่ายพี่ถ่ายตลอดเลยค่ะ แม่พี่ก็ถ่ายนะคะแม่พี่จะไปรูปแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะมาดูในบ้านก่อน น้ำป้าเราเลื่อรั่วค่ะ นี่เราไม่ดูนะ รองเท้าสวยมาก สวยมากๆค่ะ เราเข้าบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ้าวทำอะไรอยู่จ๊ะ
เสร็จยังอะลูก
หม่อมฉันไม่ทราบจริงๆเพคะว่าเกิดอะไรขึ้น
อิ่มแล้วค่ะ
หม่อมฉันเตรียมตัวจะเดินทางกลับ
เฮล
แล้วก็ทราบว่าเจ้าหญิงจะเสด็จมาพบเป็นครั้งสุดท้าย
พระ พระดูกล้องหน่อย
แล้วจู่ๆก็มีคนร้ายบุกเข้ามา
พระ
ทุกคนใส่หน้ากาก พ่นยาอะไรไม่รู้ไปทั่วทั้งบ้าน แล้วหม่อมฉันก็เพิ่งรู้สึกตัวเมื่อกี้เองเพคะ
นี่เรามารีวิวของเล่นกันของอเดอร์ ทีแรกของอเดอร์ก่อน
พวกนายทำแบบนี้ทำไม
ที่พวกกระหม่อมทำ ก็เพื่อความปลอดภัยของพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
ได้แบบนี้นะคะ สวยมาก เป็นทหารด้วย
หม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะที่ใช้วิธีนี้ แต่มันจำเป็นจริงๆ
นี่คุณเราไม่มีเวลามากพอแล้วนะ พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
นี่นะคะ
ลักพาตัวเนี่ยนะ เพื่อความปลอดภัย
ถ้าพวกกระหม่อมไม่ทำแบบนี้พระองค์จะยิ่งตกอยู่ในอันตรายพระเจ้าค่ะ
เนี่ยค่ะสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูทหารสีแดงก่อน
เราต้องการคำอธิบายที่มาก
สีเขียวเราจะหายากหน่อยนะคะ นี่ทหารสีแดง
โทรศัพท์แม่ไหมนั่น
ดิฉันให้เชิญเจ้าหญิงเสด็จกลับฮาริซอสพรุ่งนี้เช้า
เอาโทรศัพท์ไปให้แม่โอนตังค์ให้พ่อก่อนแป๊บเดียวเร็ว
ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยค่อยอัดเร็วๆวางก่อน
ถ้าเจ้าหญิงเสด็จกลับฮาริซอส เจ้าหญิงต้องไม่ปลอดภัยแน่ๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอมมี่อเดอร์
ผมสัญญาว่าผมจะถวายการดูแลเจ้าหญิงอย่างปลอดภัย
กับพ่อกับป๊าป๊าด้วยนะคะ กับพ่อกับแม่นะคะบ๊ายบาย
แต่คุณต้องไว้ใจ และช่วยผม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ยัง
ผมจะพาเจ้าหญิงไปหาที่หลงป่า
บา
จนกว่าเราจะสืบเรื่องทุกอย่างให้ทั้งหมด
ย
ถ้าสถานการณ์ไม่สงบผมจะไม่มีทางเปิดเผยพระองค์เด็ดขาด